สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะพี่พี่ FC ก็มาเจอกันในชุดชอบนะคะ ก็คัดตัวเลขให้เหลือน้อยลงนะคะ ก่อนอื่นเลยคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดแอบแฝงอยู่เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ชุดที่แล้วก็ชุดชอบก็เข้าไปที่ 17 เลยนะคะ ตรงๆเลยนะ ชุดชอบก็วันที่ 16 พฤษภาคมนี้ก็จัดมาให้เช่นเคยนะคะ ก็พี่ๆก็ลองเลือกดูตัวเด่นน้องเป็นหลักนะคะ ว่าพี่ๆชอบเด่นตัวไหนก็ลองมาดูเด่นจับคู่ของน้องก็ได้นะคะเผื่อจะถูกใจกันบ้าง น้องก็อยากให้พี่ๆทุกคนสอบผ่านเช่นกันนะคะ เช่นเดิมงวดนี้ก็มีตัวเลขดังนี้ให้เลือกเช่นเดิมนะคะ ลองเอาไปเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลดูนะคะ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ ขอบพระคุณทุกคนพี่ๆที่ติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ก็พยายามคัดตัวเลขที่คิดว่า น่าจะมาแล้วก็ชอบส่วนตัวนะคะ ซึ่งมันก็ เข้าหลายงวดอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าพี่ๆ FC คนไหนติดตามจะทราบดีนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็พี่ๆทุกคนสอบผ่านโชคดีปังๆไปในงวดวันที่ 16 พฤษภาคมด้วยกันนะคะ ไว้ติดตามชุดวัดใจด้วยนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ